สวัสดีครับ คุณทราบหรือไม่ครับว่าร่างกายของคนเราซ่อมแซมตัวเองได้ เจ็บป่วยก็ไม่ต้องหาหมอ ร่างกายสามารถที่จะดูแลรักษาตัวเองได้ ถ้ารู้จักวิธี สวัสดีครับ ผมอาจารย์วณิชธีระวณิชกุล วันนี้เราจะสอนวิชาหยั่งเซินบทที่ 4 ซึ่งวิชานี้จะทำให้พลังในร่างกายของคุณตื่นตัวและวิ่งไปทั่วตัว พลังวิ่งไปที่ไหนโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดในร่างกายเราที่ไม่แสดงอาการเราก็ไม่รู้ตัว แต่พลังมันอยู่ข้างไหนมันรู้ตัว มันรู้ มันไปที่ไหนมันเห็นสิ่งที่เจ็บป่วยสิ่งที่ผิดปกติ พลังมันจะซ่อมแซม เพราะพลังมันจะพาเลือดไปด้วย เขาถึงเรียกรวมกันว่าเลือดลม เราเริ่มที่วิชาแกว่งแขน วิชาแกว่งแขนกำเนิดมาจากวิชาเปลี่ยนเส้นเอ็นของปรมาจารย์ตักมอ วิชาเปลี่ยนเส้นเอ็นเป็นวิชาที่โด่งดังไปทั่วโลก เพราะเป็นวิชาทำให้ร่างกายแข็งแรงสุดๆ ถ้าผู้ที่ได้ศึกษาวิชานี้อย่างถ่องแท้และนำไปใช้ประโยชน์ให้แก่ร่างกายเต็มที่ บุคคลผู้นั้นไม่ป่วยเด็ดขาด วิชานี้กล่าวถึงเส้นเอ็นต่างๆในร่างกายเรา เมื่ออายุมากขึ้น เส้นเอ็นก็จะมีหดตัว มีขด มีเปลี่ยนแปลงตามรูปของมัน ลักษณะนี้จะทำให้อวัยวะภายในของเราถูกเหนี่ยวรั้งถูกดึง ก่อให้ทำงานไม่เต็มที่ จึงเกิดมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นได้ เพราะว่าผู้ที่เฝ้าป้องกันโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้อยู่ประจำที่นั้น เพราะถูกเหนี่ยวรั้งไปอยู่ที่อีกจุดหนึ่ง วิชาเปลี่ยนเส้นเอ็นจึงเป็นวิชาที่ทำให้คุณกลับมาแข็งแรงโดยการดูแลเส้นเอ็น บทที่หนึ่งของวิชานี้ว่าด้วยการแกว่งแขน เนื่องจากอาจารย์ตักมอเป็นอาจารย์กำลังภายใน เพราะฉะนั้นวิชาแกว่งแขนของอาจารย์จึงเน้นที่กำลังภายในโดยตรง เราจะเริ่มวิชาบทที่หนึ่งของการแกว่งแขน เราจะแกว่งไปสบายๆ การฝึกกำลังภายใน มีเงื่อนไขอยู่3ข้อ ข้อที่1ผ่อนคลาย ภาษาจีนว่าทรง ข้อที่2สงบเงียบ ภาษาจีนว่าจิ้ง ข้อที่3เป็นข้อที่สำคัญ ข้อนี้ว่า จื้อหยัน แปลว่า ธรรมชาติ สอนอะไรธรรมชาตินี่สอนให้เราทราบว่าการแกว่งแขนให้แกว่งตาม สัญชาตญาณของคุณ ไม่ต้องไปเรียนแบบใคร ใครจะบอกว่าแกว่ง อย่างนี้ หน้า30หลัง70ต้องขมิบนู่นเข้าไปนี่ ต้องอย่างงุ้นต้องออกแรง ไม่เอา ให้แกว่งตาม ธรรมชาติของคุณธรรมชาติของคุณชอบแกว่ง มีแรงก็แกว่งมีแรงแกว่งไม่มีแรงเบาๆก็แกว่งไม่มีแรง การแกว่งแขนโดยใช้แขน แกว่งคุณจะได้ผล ในการดูแลร่างกายเพียง 10% แต่ถ้าคุณหายใจ คุณจะได้เพิ่มอีก 10% แต่คุณยังมี 80% ที่จะเกิด อันตรายแก่ร่างกาย 80% นั้นมาจากการกระตุ้นให้พลังภายใน วิ่ง พลังภายในจะวิ่งตามจิตรับรู้ของคุณไม่ใช่วิ่งตามสมอง เพราะฉะนั้นเมื่อคุณแกว่งตาม ธรรมชาติของคุณ คุณให้จิต เฝ้าอยู่ที่กำลังภายในตัวคุณข้างใน ให้กำลังภายในของคุณวิ่งตามที่คุณแกว่ง วิ่งไปที่แขน ไปถึง ฝ่ามือไปถึงนิ้วมือ และวิ่งลงขา วิ่งไปตามขา ไปน่อง ฝ่าเท้าและนิ้วเท้า ไปทั้งแขนทั้งขา จนกระทั่งสักวันหนึ่ง เมื่อเก่ง ให้มันวิ่งขึ้นศีรษะ นั่นคือทั่วตัวได้ แต่ใหม่ๆให้วิ่งขาแขนก่อนและเมื่อคุณควบคุมด้วยจิตพลังภายในจะตามคุณ จิตคุณไปอยู่ที่แขนมันจะวิ่งไปที่แขนจิตคุณไปอยู่ที่ขามันจะวิ่งไปที่ขาจิตคุณอยู่ที่แขนขามันจะวิ่งไปแขนขาและคุณจะได้รับรู้ว่าร่างกายมีปฏิกิริยาของการวิ่งจะรู้สึก ซ่าซ่าตื่นตัว หรืออุ่นๆหรืออะไรก็ตามที่ร่างกายคุณสัมผัสได้ มันจะเป็นไปตามนั้นเมื่อคุณฝึกให้พลังวิ่งร่างกายก็จะแข็งแรง เมื่อพลังวิ่งเปรียบเสมือนการวิ่งของพลัง เหมือนกับน้ำคลองถ้าน้ำคลองเราไม่ไปสนใจปล่อยมันอยู่ของมันเรื่อยๆน้ำก็จะไม่วิ่งสุดท้ายน้ำคลองก็จะเน่าดำเหม็นโรคต่างๆเกิดขึ้นถ้าวันไหนเราทำให้น้ำคลองวิ่งคลองนั้นก็จะสะอาดน่าอยู่ดีๆมีปลา มีต้นไม้สวยงามน้ำคลองก็จะไม่เป็นสีดำพลังในร่างกายเราวิ่งอยู่ในเส้นพลังก็เหมือนกัน ถ้าให้มันวิ่งเรื่อยๆมันก็จะปลอดโปร่งและพลังพวกนี้ขึงไปทั่วร่างกายเหมือนเส้นเลือดเพราะมันไปด้วยกัน จะทำให้ร่างกายเราได้รับทุกส่วนของร่างกายปลอดโปร่ง เลือดวิ่งไปทั่วง่ายๆพลังวิ่งไปง่ายๆเส้นพลังก็จะไม่เกิดเรื่องลักษณะเช่นนี้ เราเรียกว่าไม่ป่วยเพราะฉะนั้นบทที่1คุณแกว่งไปแกว่งแรกๆ5นาทีแรกหรือ 2-3 นาทีแรกคุณจะไม่รู้สึกมากเท่ากับแกว่งไปถึง10นาทีหรือ15 นาที ยิ่งแกว่งหลังๆคุณจะเห็นว่าร่างกายมันแปลกๆรู้สึกแปลกๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ไปทางที่ดี รู้สึกมีความสุข คุณลองทำดู วันนี้เราจะจบบทที่4ส่วนการแกว่งแขนขั้นต่อไปให้ติดตามบทที่5ถ้าคุณดูแล้วลองทำดูแล้วชอบใจกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์วิชานี้คุณจะได้จากวิชาหยั่งเซินเพื่อสุขภาพของสำนักหวินหยิวเดี๋ยวนี้วิชานี้แผ่กว้างไปมากเกือบทุกสำนักในเมืองจีนเริ่มมีวิชานี้เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะว่าเห็นถึงความสำคัญของทำให้ร่างกายแข็งแกร่งขอบคุณครับ